เอารัฐบาลกับโควิดจะไปเมื่อไหร่ ถึงมา โควิดไปที่หนาเด้อโควิดเด้อรัฐบาล อยากมัดเจ้าสิรวยยามใดก็รู้จัก ดวงเจ้าสิดีบ่ดีรู้จักมัดกันนางลงนี่รู้จักมัดครอบครัวครับ ยามใดสิรวย ลูกสิได้เพิ่มผู้ใดนางลงเลยครับอยากรู้จัก เอาของกินไม่กินมันเน่าของเก่าไม่เล่ามันลืมผลจะมาก่อนไปเบิ่งนางเลยครับ ปากกาโหลหนึ่งมีเท่าไหร่ปากกาโหลหนึ่ง โหลหนึ่งมีสิบสองไม่สิบสองกันไปแล้ว สี่บวกสี่ไปเท่าไหร่ สิบลบเก้าเหลือเท่าไหร่ นางเลยครับนางเลยไปเบิ่งนางเลยเดี๋ยวฝนจะมาก่อนเด้อ ดูนั่งเลยเดี๋ยวฝนจะมาก่อนฝนเด้อ ฝนจะไปไปมันเด้อ สี่บวกห้าเป็น มา มาอีกมาไกลๆ หลวงพ่อใหญ่ว่าหนาสวนนางลงแม่ผู้ใดอยากรวยนางลงเลย รวยแล้วก็ต้องนาง ร้อยบวกร้อยเป็นเท่าไหร่
ครูก็เก่ง
เดี๋ยวบวชจะมาที่เดียว